สวัสดีครับ ผมโค้ชตู่ All About Durian วันนี้นะครับ ผมมารีวิวในส่วนของตัวพีโลห้า ซึ่งเป็นสารกลุ่มหก อเวอร์เมกติน อีมาเมกตินเบนโซเอตตัวนี้สามารถป้องกันกำจัดหนอนได้ สามารถป้องกันกำจัดเพลี้ยไฟได้ สามารถป้องกันกำจัดไรแดงได้ ในฟังก์ชันของตัวพีโลห้านี้จะสามารถช่วยลดปัญหาเรื่องหนอนในช่วงดอก ลดปัญหาเรื่องหนอนในช่วงของผลอ่อนหางแยกนิ้วโป้งมือไข่เป็ดไข่ไก่จนถึงลูกโตเพื่อป้องกันกำจัดหนอนได้ พวกหนอนกัดกินใบรวมถึงไรแดงช่วงใบแก่ก็สามารถฉีดพ่นได้ เพราะฉะนั้นตัวพีโลห้า หรือ ห้าเปอร์เซ็นต์ อีมาเมกตินเบนโซเอตสามารถใช้ในทุเรียนได้ทุกระยะเพื่อป้องกันกำจัดหนอนเพลี้ยไฟและไรแดงครับ อัตราการใช้สำหรับตัวพีโลหนึ่งร้อย กรัมใน หนึ่ง ซองตัวนี้สามารถผสมน้ำได้ทั้งหมด สองร้อย ลิตร แต่ถ้าระบาดมากๆอาจใช้ หนึ่ง ซองครึ่งหรือถึงสองซองได้ขึ้นอยู่กับการระบาด เพราะฉะนั้นเกษตรกรนำไปใช้ได้ หมดปัญหาเรื่องหนอนเรื่องเพลี้ยไฟเรื่องไรแดงโค้ชตู่แนะนำให้ใช้ตัวพีโล ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับไปใช้ในทุเรียนทุกระยะได้หมดเลยครับทุกคนบนโลกจะต้องได้กินทุเรียนไทยที่มีรสชาติอร่อยไม่มีปัญหาเรื่องหนามจีบไม่มีปัญหาเรื่องหนอนไม่มีปัญหาเรื่องต่างๆที่ส่งผลกระทบต่อผลผลิตเพราะฉะนั้นทุเรียนสมบูรณ์ไม่มีหนอนใช้พีโลห้าครับโค้ชตู่แนะนำครับโอเคจัดได้เลยครับนำไปใช้ได้เลยครับเกษตรกรครับ